Skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนทุกคนนะครับเข้าสู่ Channel pun1818 Gamer นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวค่าพลังของ Iconic Moment RealMadrid กันนะครับ ซึ่งก็แต่ละตัวเนี่ยต้องบอกเลยว่าเพื่อนๆต้องชอบแน่นอนนะครับจะเข้ามาวันที่ 11 เดือน 6 อาทิตย์หน้านั่นเองครับโอเคไปชมกันเลยครับ ตัวแรกเนี่ยโรเบโต คาร์ลอสนะครับพลังในเกมบุกของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าจัดจ้านในเรื่องของ Kicking Power มากครับตันที่ 99 นะครับมี balance 96 เลี้ยงบอลก็ดีครับพลังในเกมรับนั้นต้องบอกว่าโอเคครับอยู่ในขั้นโอเคแต่เหมือนจะเน้นไปทางเกมบุกมากกว่านะครับปั่นโค้ง
Okay.
99 ด้วยมีตัน 2 อย่างแล้วเนี่ย และ Physical ก็มี speed ที่สูงครับ 98 นะครับมีความอึดมากเลยทีเดียวนะครับจัดได้ว่าเด็ดครับตัวต่อมาเนี่ยเป็นกองหน้านะครับเฟอร์นันโด มอริเอนเตสครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมีการจบสกอร์ 96 พลังเกมบุก 99 เด้อเรียกได้ว่าจัดจ้านมากครับ ball control 91 นะครับถือว่าเป็นกองหน้าที่ดีเลยทีเดียวในการควบคุมบอลนะครับ นี่แหละที่สายหม่งต้องการนะครับ Heading 99 jump 93 ครับเรียกได้ว่าโหดกว่าโมราต้าอย่างแน่นอนนะครับขอให้เปิดได้ก็แล้วกันนะครับ Physical เนี่ย speed เนี่ยไม่ได้เร็วมากอยู่แล้วนะครับกองหน้าที่หม่งดีแบบนี้แต่ถือว่าใช้ได้นะ 87 ก็รอดูครับ Physical Contact 92 เลยนะ
Okay.
ตัวต่อมานะครับเป็นกองกลางอย่างกูตีนะครับซึ่งเรียกได้ว่าค่าพลังต่างๆเนี่ยค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ออกแนวไปทางด้านสมดุลนะครับเป็นกองกลางที่สมดุลนะครับเล่นได้หมดนะครับ สไตล์ CM เนี่ยครบเครื่องแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับแข็งก็กลางๆพอตัว speed ก็เร็วปานกลางครับทุกอย่างแบบค่อนข้างที่จะสมดุลมากเลยครับตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูนะครับที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับคาซิยาสนะครับ มีพลังกระโดดเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากเลยเกือบจะตันอยู่แล้วนะครับ98และดูการเป็น goalkeeping ของเขานะครับ เรียกได้ว่า99 3ค่าพลังด้วยกันนะครับแต่เคลียร์เนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะครับส่วนในเรื่องของ catching ก็ไม่ตันครับแต่ถือว่าโอเคครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันเอาไว้ด้วยนะครับ